ดอนวิโต คาริโอเน่หรือชายที่เรารู้จักกันดีในนาม The Godfather บุรุษแห่งโลกมืดผู้ที่อยู่จุดสูงสุดของวงการมาเฟีย ไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนก็ต่างเกรงกลัวและให้ความเคารพ และต่อจากนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเขา ขอเชิญทุกคนพบกับการสรุปเรื่องราวของ The Godfather Part 1 ชายคนนี้มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ เขากำลังระบายและขอความช่วยเหลือจากชายคนหนึ่ง ซึ่งชายคนนั้นมีชื่อว่าดอนวิโต คาริโอเน่ ตอนแรกดอนเองก็ไม่ยอมช่วยชายคนนั้น เพราะชายคนนั้นเกรงกลัวและไม่ยอมเข้าหาเขา ดอนจะช่วยเพียงแต่มิตรสหายของเขาเท่านั้น โดยลูกสาวของชายคนนั้นกำลังโดนข่มขืน แต่เธอก็พยายามต่อสู้สุดชีวิต จนเธอรอดมาได้แต่อยู่ในอาการสาหัส และเมื่อนั้นความไม่ยุติธรรมก็เกิดขึ้น เมื่อศาลตัดสินให้ชายที่มาข่มขืนลูกสาวของเขา ได้รับโทษเพียงเล็กน้อยและรอลงอาญา ชายคนนั้นพยายามขอความเห็นใจสุดชีวิต และยอมถวายตัวให้กับดอน รวมถึงการจูบมือเพื่อแสดงความเคารพ และเมื่อดอนได้เห็นดังนั้น เขาจึงยอมใจอ่อนและช่วยชายคนนั้น โดยการช่วยเหลือมันก็มีข้อแม้ ถ้าในอนาคตดอนเกิดเรื่องเดือดร้อน ชายคนนั้นต้องช่วยดอนอย่างไม่มีข้อแม้ ซึ่งชายคนนั้นก็ยอมตกลงด้วยความเต็มใจ หลังจากนั้นดอนก็สั่งให้ลูกน้องของเขาไปจัดการเรื่องนี้ซะ และในวันนี้เองก็เป็นหนึ่งในวันสำคัญที่สุดในชีวิตของดอน ลูกสาวของดอนกำลังจะแต่งงาน ทุกคนต่างมาร่วมงานด้วยความคืนเคง ซึ่งในงานนั้นก็มีผู้ทรงอิทธิพลอยู่มาก มีนักข่าวคนหนึ่งพยายามจะถ่ายรูปพวกมาเฟีย พวกมาเฟียก็ไล่ช่างกล้องคนนั้นออกจากงาน แล้วก็จ่ายเงินจำนวนมากให้กับเขาเพื่อปิดปาก มีผู้คนมากมายต่างมาพบดอนเพื่อขอความช่วยเหลือ ซึ่งดอนเองก็แทบไม่เคยปฏิเสธเลยสักครั้ง และนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้ทุกคนนับถือในตัวเขา ชายคนนี้มีชื่อว่าไมเคิล เขาคือหนึ่งในลูกชายของดอน แต่เขาไม่ค่อยสนใจในวงการมาเฟียนัก ไม่เหมือนกับพวกพี่ชาย ซึ่งดอนเองก็ดีใจที่มันเป็นแบบนั้น ไมเคิลเองก็เป็นวีรบุรุษสงคราม ไมเคิลพยายามสร้างเส้นทางของตัวเอง โดยเขาพยายามที่จะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็น ว่าเขาไม่ต้องพึ่งอำนาจของพ่อ เขาก็กลายเป็นคนใหญ่คนโตมีชื่อเสียงได้ ชายคนนี้มีชื่อว่าลูก้า เขาเป็นคนที่เคารพในตัวดอนเป็นอย่างมาก และในวันนี้เขาก็มาแสดงความยินดีกับดอน โดยลูก้าเป็นคนที่คอยจัดการเรื่องต่างๆ ให้ ต่อมาก็มีนักร้องคนดังมาร่วมงานในวันนี้ด้วย ซึ่งนักร้องดังคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือลูกบุญธรรมของดอนคาริโอเน่ เส้นทางนักร้องของเขาก็ไม่ใช่ว่าจะราบรื่น ตอนแรกเขาเองจะพลาดโอกาสนี้ไปแล้ว เพราะเจ้าของค่ายเพลงไม่ชอบในตัวเขาและไม่ยอมให้เซ็นสัญญา เขามาขอความช่วยเหลือกับดอน ในตอนแรกดอนไปหาเจ้าของค่ายเพลงคนนั้น แล้วก็เสนอเงินให้ 15,000 ดอลลาร์ แต่เจ้าของค่ายเพลงคนนั้นก็ยังปฏิเสธปากแข็ง ไมเคิลก็เล่าให้แฟนของเขาฟัง คุณรู้อะไรไหม หลังจากวันนั้นที่เจ้าของค่ายเพลงปฏิเสธดอน วันต่อมาเขากลับยอมซะอย่างนั้น แล้วก็รับเช็คไปเพียงแค่ 1,000 ดอลลาร์ แฟนของไมเคิลก็ถามด้วยความสงสัย ทำไมล่ะไมเคิล พ่อผมยื่นข้อเสนอที่เขาไม่อาจปฏิเสธได้ เขาต้องเลือกระหว่างลายเซ็นของเขา หรือสมองของเขาที่จะอยู่บนสัญญา ใช่แล้วล่ะพ่อผมเอาปืนจ่อหัวเขาและนี่แหละคือข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธได้นักร้องคนนั้นเองก็เข้ามาหาดอนโดยเขาเองมีเรื่องอยากให้ดอนช่วยมีหนังเรื่องหนึ่งที่เขาอยากแสดงเป็นอย่างมากแต่ผู้กำกับเองก็ปากแข็งปฏิเสธเขาดอนเองก็บอกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเขาจัดการให้และเขาก็สั่งให้ลูกน้องไปจัดการผู้กำกับคนนั้นและนี่ก็คือหนึ่งในข้อเสียของดอนเขาเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นอย่างมากไม่ว่าครอบครัวของเขาจะต้องการอะไร ดอนก็จะทำให้อย่างไม่มีข้อแม้และงานในวันนั้นก็เป็นไปอย่างราบรื่นในวันต่อมาลูกน้องของดอนเดินทางมาที่ฮอลลีวูดและเขาก็ไปหาผู้กำกับคนนั้นตอนแรกผู้กำกับปฏิเสธปากแข็งและไล่ลูกน้องของดอนไปแต่เมื่อเขารู้ภายหลังว่าชายคนนั้นคือลูกน้องของดอนเขาก็เชิญชายคนนั้นมาด้วยความนอบน้อมผู้กำกับพาเขาเดินชมรอบบ้านรวมถึงม้าตัวโปรดราคาแพงของเขาด้วยแต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบนั้นผู้กำกับก็ยังไม่ยอมรับข้อเสนอเพราะว่านักร้องคนนั้นพาคนรักของเขาไป มันเป็นความแค้นที่เขาจะยอมไม่ได้ถึงแม้จะเป็นดอนคาริโอเน่ก็ตามและลูกน้องของดอนก็กลับไปก่อนกลับเขาก็ทิ้งท้ายกับผู้กำกับคนนั้นคุณรู้อะไรไหมดอนคาริโอเน่น่ะเขาไม่ค่อยชอบการปฏิเสธนักและในวันถัดมาผู้กำกับคนนั้นตื่นมาในยามเช้าแล้วก็พบว่าตัวเขาชุ่มไปด้วยเลือดแต่มันไม่ใช่เลือดของเขามันเป็นเลือดจากหัวม้าตัวโปรดของเขาและนั่นก็คือข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธของดอนคาริโอเน่เขาสามารถยืนการปฏิเสธได้แต่หัวต่อไปจะไม่ใช่หัวม้าของเขาผู้กำกับจึงยอมเซ็นสัญญาแต่โดยดีในวันนี้มีพ่อค้ายาเสพติดคนหนึ่งมาขอพบดอนโดยเขามาคุยเกี่ยวกับธุรกิจที่กำลังจะเกิดขึ้นแก๊งที่เหลือตกลงกันเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงแต่แก๊งของดอนเท่านั้นโดยเขาให้ข้อเสนอกับดอนดอนลงทุนเพียงแค่1 ล้านดอลลาร์เขาจะได้ผลตอบแทนมหาศาลแต่ดอนกลับปฏิเสธชายคนนั้นการพนันการค้าประเวณีมันคือสิ่งที่เขายอมได้แต่ไม่ใช่กับยาเสพติดเขาไม่เอาด้วยกับเรื่องนี้ซันนี่ลูกชายคนโตพยายามจะขัดพ่อแต่พ่อเองก็เตือนเขาเอาไว้ในอนาคตนายจะเป็นคนใหญ่คนโตก็จริงนายจะมีเงินมากมายมหาศาลแต่นายต้องคิดให้เยอะนะไอ้ลูกชายตามความเห็นของดอนแล้วการพนันการค้าประเวณีเขายอมได้ก็จริงอยู่ที่การพนันทำให้คนหมดตัวแต่ยาเสพติดน่ะมันสามารถฆ่าคนได้ถ้าเกิดเด็กไปเสพขึ้นมาล่ะแล้วถ้าเด็กคนนั้นตายไป มันจะกลายเป็นตาบาปติดตัวนายไปตลอดชีวิตลูกน้องของดอนเองก็มารายงานเขามีแก๊งอลีพยายามจะโค่นล้มเขาดอนก็สั่งให้ลูก้าไปจัดการเรื่องนั้นโดยเขาให้ลูก้าแฝงตัวเข้าไปทำทีเป็นว่าเขากับลูก้าทะเลาะกันทุกอย่างก็ดูไปได้สวยลูก้าได้เข้าแก๊งของคนพวกนั้นแต่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อแผนของดอนรั่วไหลและลูก้าก็โดนเก็บในทันทีในวันต่อมาระหว่างที่ดอนกำลังจะกลับบ้านมันก็มีคนมาลอบสังหารเขาดอนถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและเมื่อไมเคิลได้รู้ข่าวนั้นเขาก็รีบมุ่งหน้ากลับบ้านพี่น้องต่างมาประชุมกันเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นโดยพวกเขาจะให้ลูก้าไปจัดการแต่มันกลับมีของส่งมาหาพวกเขามันคือเสื้อเกราะของลูก้าพร้อมซากปลา มันหมายความว่าลูก้าได้ตายไปแล้ว ความผิดพลาดในครั้งนั้นคือสิ่งที่ยอมไม่ได้ ถึงแม้ว่าคนที่อยู่กับดอนในครั้งนั้น จะเป็นลูกชายแท้ๆของดอน มันก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น เขาถูกเก็บตามระเบียบของแก๊ง ความผิดพลาดคือสิ่งที่พวกเขายอมรับไม่ได้ ยิ่งเป็นความผิดพลาดที่ส่งผลต่อชีวิตของดอน เขาจะต้องได้รับโทษสูงสุดในความผิดพลาดครั้งนั้น ในคืนต่อมาระหว่างที่ไมเคิลกำลังกินข้าวกับแฟน เขาก็ตัดสินใจไปเยี่ยมพ่อของเขา และเขาก็สังเกตถึงความผิดปกติของที่นั่น ทั้งยามและคนที่ควรจะเฝ้าอยู่ที่นี่ คนพวกนั้นได้หายไปหมดแล้ว พยาบาลบอกว่าตำรวจไล่พวกเขาไป ไมเคิลจึงรู้ทันที มีคนกำลังจะมาฆ่าพ่อของเขา และนั่นคือสิ่งที่เขายอมไม่ได้ เขาพาตัวพ่อของเขาไปซ่อน ถึงแม้เขาจะไม่อยากยุ่งกับวงการมาเฟีย แต่ถ้าใครก็ตามที่จะมาฆ่าพ่อของเขา ไมเคิลจะไม่ยอมเด็ดขาด และเขาก็สามารถช่วยพ่อของเขาไว้ได้ พวกตำรวจเองก็มาซ้อมไมเคิล ตำรวจพวกนี้แหละคือคนที่ทรยศ โดยมันรับเงินจากแก๊งตรงข้าม แต่พวกของไมเคิลก็ตามมาช่วยไว้ได้ทัน ไมเคิลจะไม่ยอมทนกับเรื่องนี้อีกแล้ว ถ้าพวกมันคิดจะมาฆ่าพ่อ ถึงแม้ว่ามันจะล้มเหลวในครั้งแรก มันจะต้องมีครั้งต่อไปแน่นอน ไมเคิลจะฆ่าคนพวกนั้นทิ้งซะ โดยเขาให้คนเอาปืนไปซ่อนไว้ที่ร้านอาหาร แล้วไมเคิลก็นัดเจรจากับพวกนั้น ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของไมเคิล แล้วไมเคิลก็ยิงแสกหน้าชายสองคนนั้น จากเหตุการณ์นั้นก็ทำให้ดอนคาเรโอเน่ปลอดภัย ทุกแก๊งกลับมาเกรงกลัวพวกเขาอีกครั้ง และเมื่อดอนฟื้นขึ้นและรู้เรื่องราวทั้งหมด เขากลับเสียใจซะอย่างนั้น ไมเคิลต้องหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศเพื่อหนีคดี แต่ระหว่างนั้นเขาก็ได้เจอสาวคนหนึ่งเข้า เขาตกหลุมรักเธอคนนั้นตั้งแต่แรกเห็น แต่พ่อของหญิงสาวคนนั้นก็ไม่ยอม ไมเคิลจึงมอบข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธให้ ถ้าเขาไม่ยอมให้พบลูกสาว เขาก็ต้องตายตรงนี้ซะ ไมเคิลจึงได้พบกับหญิงสาวคนนั้นอีกครั้ง และทั้งสองคนก็ตกหลุมรักกัน ตอนนี้ซันนี่มาคุมแก๊งแทนพ่อ พอดอนเองก็ยังไม่หายดีนัก กลายเป็นว่าน้องสาวของเขาโดนสามีทำร้าย ซันนี่จึงรีบไปจัดการชายคนนั้น ส่วนไมเคิลเองก็ได้แต่งงานกับหญิงสาวคนนั้น วันเวลาก็ดำเนินผ่านไปเรื่อยๆ น้องสาวของซันนี่โดนสามีทำร้ายอีกครั้ง เขากำลังจะไปจัดการชายคนนั้น แต่ระหว่างทางซันนี่ก็โดนดักยิง พวกนั้นกราดยิงไปที่ซันนี่อย่างไม่ยั้ง จนเขาเสียชีวิตลง และเมื่อดอนได้ทราบเรื่องที่เกิดขึ้น เขาก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเศร้า ดอนไปขอร้องชายที่เขาช่วยในต้นเรื่อง มันถึงเวลาที่นายต้องตอบแทนแล้วนะ ช่วยทำให้ศพของลูกชายฉันมีสภาพที่ดี ฉันไม่อยากให้แม่ของเขาต้องมาเห็นในสภาพนี้ ไมเคิลกำลังอยู่กับภรรยาอย่างสบายใจ แต่แล้วเขาก็ได้ทราบข่าวเรื่องที่เกิดขึ้น เขาจึงจะรีบเดินทางกลับบ้าน แต่ระหว่างที่เขากำลังจะขึ้นรถ เขาก็เหลือบไปเห็นเรื่องผิดปกติของลูกน้องเขา เขาพยายามวิ่งไปเตือนภรรยาที่อยู่ในรถ แต่มันก็ไม่ทันซะแล้ว รถคันนั้นเกิดระเบิดขึ้น ภายในแก๊งมีคนทรยศแฝงตัวอยู่มาก และจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น มันก็เปลี่ยนแปลงไมเคิลไปตลอดกาล ดอนได้เรียกแก๊งที่เหลือมาประชุม เขาต้องการจะสงบศึกในครั้งนี้ คนของผมฆ่าลูกชายคุณ คุณฆ่าลูกชายผม การแก้แค้นกันไปกันมาแบบนี้ มันจะทำให้พวกเขาฟื้นขึ้นมาหรือไง การตายที่เกิดขึ้นมันมากพอแล้ว และทั้งสองฝ่ายก็ทำสัญญาสงบศึกกัน ดอนเองก็ไม่ได้อยากทำแบบนั้นมากนักแต่ถ้าสู้กันไปกันมาเรื่อยๆมันก็จะมีแต่เสียกับเสียเขาจึงจำเป็นต้องหยุดเรื่องนี้ซะไม่ว่ามันจะปวดใจแค่ไหนก็ตามไมเคิลกลับมาหาแฟนเก่าของเขาและเขาก็ขอเธอแต่งงานไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเธอก็ไม่เคยหมดรักจากไมเคิลตอนนี้ไมเคิลขึ้นมาคุมทุกอย่างแล้วและเขาจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างซะเขาจะขยายพื้นที่การปกครองมากขึ้นเริ่มจากการไปคุมการพนันที่ลาสเวกัสดอนเองก็เริ่มแก่ลงเรื่อยๆเขาก็ลงจากตำแหน่งและกลายมาเป็นที่ปรึกษาให้ไมเคิลเขาไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้เขาไม่ได้อยากให้ไมเคิลมายุ่งเกี่ยวด้วยซ้ำเพราะไมเคิลเองก็มีชีวิตที่ดีแล้วถ้าเขายังคงทำงานต่อไปเรื่อยๆเขาก็จะกลายเป็นผู้พิพากษาแต่ไมเคิลต้องทำเพื่อครอบครัว และเมื่อเวลาผ่านไป ดอนกำลังเล่นอยู่กับหลานของเขาแต่แล้วเขาก็ล้มลงและนั่นก็คือวาระสุดท้ายของดอนวิโต คาริโอเน่ชายผู้เคยยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการมาเฟีย งานศพของเขาถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่ดอนอาการแย่ขนาดนี้และเขาต้องตายลงมันเป็นเพราะการถูกยิงในครั้งนั้นและการตายของดอนมันก็ได้จุดไฟความแค้นในใจของไมเคิลไมเคิลจัดการฆ่าคนพวกนั้นทิ้งซะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าแก๊งหรือใครหน้าไหนก็ตามรวมถึงคนที่เป็นหนอนบ่อนไส้สามีของน้องสาวเองก็ถูกจัดการไปด้วยเพราะไมเคิลคิดว่าเขาเป็นคนชี้เป้า แล้วก็ทำให้ซันนี่ถูกยิงในวันนั้นพ่อของเขาปกครองด้วยความเป็นมิตรและมันทำให้เขาถูกทรยศหักหลังเขาก็จะเปลี่ยนมันซะแล้วก็ปกครองด้วยความกลัว จะไม่มีสันติอีกแล้วไม่ว่าใครหน้าไหนที่กล้ามายุ่งชะตากรรมของมันก็คือตายภรรยาของไมเคิลพยายามถามเรื่องนี้ไม่จริงใช่ไหมไมเคิลคุณเคยบอกเองนี่คุณไม่ชอบธุรกิจของพ่อและจะไม่มีวันเป็นแบบเขาเขาก็บอกภรรยาไม่หรอกเรื่องนี้ไม่จริงเขาจะไม่เป็นแบบพ่อแต่เมื่อภรรยาเดินจากไป เธอเองก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างผู้มีอำนาจและนักการเมืองมากมายเข้ามาจูบมือไมเคิลตอนนี้ไมเคิลได้เปลี่ยนไปแล้วในตอนนี้เขาได้กลายเป็นดอนคาริโอเน่และนี่ก็คือทั้งหมดของ Godfather ในภาคหนึ่งครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังในตำนานเรื่องนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับว่าทำไมภาพยนตร์เรื่องนี้ถึงกลายมาเป็นสุดยอดของภาพยนตร์โดยเรื่องแรกที่ต้องบอกก่อนเลยนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกสร้างขึ้นในปี 1972 ซึ่งการถ่ายทำในยุคนั้นมันยังไม่สะดวกสบายเหมือนในยุคนี้ฉากต่างๆมุมกล้องเสียงบทพูดหรือแม้แต่เพลงประกอบก็ตามทุกอย่างทำออกมาได้ perfect และสุดยอดมากๆและถึงแม้ว่าคุณจะได้มาดูมันในยุคนี้มันก็ไม่ได้ดูเก่าไปเลยครับคนที่เล่นเป็นวิโต คาริโอเน่เขาก็แสดงออกมาได้ดีมากๆจนหลายคนคิดว่าเขาเป็นมาเฟียตัวจริงด้วยซ้ำแถมหนังเรื่องนี้ยังเป็นหนังแจ้งเกิดของอัลปาชิโนอีกด้วยในส่วนของเนื้อเรื่องผมก็มองว่ามันเจ๋งมากเลยนะครับมาแสดงให้เราเห็นถึงพัฒนาการของตัวละครจากที่ไมเคิลเป็นคนที่ดีมากๆหลังจากที่เขาได้เจอเรื่องต่างๆมากมายการที่พ่อของเขาถูกยิงการที่พี่ชายและภรรยาถูกฆ่ามันก็เปลี่ยนให้เขากลายเป็นคนละคน ส่วนทุกคนในเรื่องก็ยังดูมีความเป็นคนสูงมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นวิโต คาริโอเน่ ใช่ครับ เขาเป็นมาเฟียผู้เก่งกาจแต่คนเราก็สามารถพลาดกันได้ และด้วยความที่เนื้อเรื่องมีความสมจริง มันจึงทำให้เนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับ ผมว่าหนังหลายเรื่องก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องนี้แหละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ The Godfather ภาค1ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน The Godfather Part 2สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ